ผู้อยู่ไกลยูต่างแฝคืูต่างประเทศทางประเทศลาวนะทางประเทศไทยตลาดอเมริกานะทางแฝงทางภาคเหนือทางภาคใต้ทางแห่งทุกประเทศเนาะเราจะมาเว้าเกี่ยวกับการ ในเรื่องบอกกันเบามันม้วนส่วนไอ้สร้างบุญเนะาะพอได้เข้ามาฟังแล้วก็อนุโมทนาบุญกุศลนมฮนะอาจจะมาภาพจะมาเขานะให้การนั่งหลายได้ยินได้ฟังกันเพื่อเป็นบุญเป็นกุศลกองคำกองมื่อนี้ฮนะเอาไปฟังพร้อมกันเลย คำบ้าวเหมือนๆว,วันสั่งบุตรเนาะโย้ยืมของภูเท้าภูเกยมาเราสั่งภูเท้าภูเกยเป็นว่าเจ้าผู้มาฮอดแลว้วแม่นจิตใจแม่นจิตจองแม่นจิตจอดเนี่ยใจประสงค์อย่างเดอันประสงค์ที่ถามบุญให้ดวนมาทางพิ ที่ศรธาฮอดแลว้วกี่แลดูได้เป่าสันเป็นบบสร้างบบมาใกล้ๆ <c oughs> สร้งบมาใกล้ๆเอาบุญไว้ใกล้โจสันโดนาเชนญแม่เสนญแม่มาช่วยกันคำจูศาส,สนาให้ฮุองเงิย่าให้เอ็ดนายุง่ง จะเอ็นนาโยนาวายเนาอะนาบังคับาบาทยามพอบาดพอวัดขัดนที่นี้เี่ยงเงินธนาคารบริการเป็นกลางฝากขังอุทนไว้เจ้าทานหลายหรือทานน้อย บอมีการจุนเปล่าทันน้อยทันนหลายกับป่จุนเปล่าเจ้หาหน้ายังยังจะได้ดอกเบี้ยแถมซ้ำจืมทึนคุณใจคันว่าสถานที่นี่เหยียมเหมือนดังชิวรถเป็นบอนสุ่นสันจรหาพฮะทออาทางเดิน จนะหาทางเดินพากันมาทางมาหาทางขึ้นสวรรค์ช่วยกันพากันไปส่งคนทรงนะพาเจ้าไปหอดทีปีบอนปีบอลจุดหมายสวรรค์สวาวสวรรค์สวาวขมพุ่นใดอเออเจริญทุกเจริญเปล่าพอแม่วอาา จากคนไทยคนลาวเนอะเสิอนาเปาอาและเปานาสาวอยู่ในงานเนอะบางวันบางบมรนาช่วยกันทางพี่มางวันม,มาเดี๋ยวนี้อาจารย์ที่เป็นได้สร้างได้ทากันเสื่อมทำบุญเอาบุญไว้ใส่ตัวเองคุณทรก มา,า,าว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 ัยาาวายาเผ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 าแดอยาเผาชาอยู่นานยายืนอยู่นานหลายเนาะยายืนอยู่นานหลายใครซื้อผาเอาทำชูขวัญบ่มีแล้วอ่าใครจะพ้าใครหาพลาดโอกาสนี้จะน้อยจะได้ได้แล้วว่าที่ ที่ของโมนีม่บุญหาจุงเซมลดนคือให้เจอโยมลาลือเบิงสะท้อนันเอาพ่มีบุญแล้วอายุของเฮาจะโบยืนกันเฮาหักษาบุญไว้อายุของเฮาจะเพิ่มขึ้นต่ออายุอ่าเป็นว่าขันเาอาบ่มีบุญแล้ว อายุของเฮาจะสัน้นเพื่อน่าให้ทำบุญเอาไว้เมื่อให้ด้วยตนเองพวกให้คนอื่นทำให้มันจะได้น้อยดอกนาให้เฮาลงมือทำมือเดียวนี่มือนาเฮาจะบ่เสียใจหันเสียใจไปแล้วน้ำจาาให้ห้องให้มันจะบ่สามารถกลับคืนมาได้ อาภัยยังพอทันมีชื่อให้เขาเจ้าให้เฝ้ามาทางพี่ใครมาจะจดให้เอาใส่ใหม่ประกาศทง่งเสียงจีดแต้มแหมซ้ำซึ้อให้พรรองนาอเนาเ่ญวาให้ลุกง่างไว้ๆมาทางพี่อ วัวดาวปอกแกไม่เคยเบ้าฟังเนาะแต่เขาสะไลบ่ค่อยตือนใจเนาะบริจากบอยจาคไ้บ,บุญนำเพิ่นพอมอวมกันบริดเจ้าเตือนแม่จกกระเป๋าเงินกระเป๋าตังเรือกระจังแดงเรืองเงินกีบเรืองเงินบาทนยกใส่หัวใส่เก้าตาแล้วจึงหอนลงออนะ เออดลงดงขั้นห้าเจ้าพอทรงทำบุญแล้วชีตกายเบาประโยชน์พอตามทอนเอ็ดบุญว่เอาบุญเอาไว้ดาวบานเป็นกิถามเจ้าได้หากหากมีหลายเส้นจามใจที่เจ้าจะเลือกใจนะ คือวายเจ้าหากมักเซนเพินเซนเพลินเนาะทางเว้นก็บองหากมีโยเอ้ยใจพอโสดาสเข้าที่กินเปลือกมันดังก็ตามทอนเนาะที่เปือกก็ตามทอนทอนที่กินเข้าห่อเกลก็อยตามน้ำตาก็ตามเจ้า ขั้นหากขันเป็นคนคือคือขออยากอยากลองไปถามข้าวบ้างดยียานแดขัดวดัดอาจเจ้าข่อนเงาอยู่ป่วยนานนั่นแล้วอันนี้คือเป็นบทตกรดวนสร้างบนญอยากให้คนทั้งหลายทีบมาสร้างบุญสร้างกุศลไว้ย่อมีโอกาสยมีลมหายใจ เอาะจ่ายวันนั้นใจวันนี้เอากระปุชามาจะหูได้เลยว่าจะบุญเอาได้หลายสมดยพันเอาได้บุญน้อยเอากระปุชามาจะอยู่สุขสบายในบุญอะกันเอาได้บุญหลายเอากะดีโอดีใจหลายเนาะทางคนไทยและคนลาวเนาะราชิมเครื่องโลกขัพญาต ชื่อไว้จึงใจสิ่งคีดดีเจ้าทำบุญเชื่อนี้คือดังเจ้าได้สร้างสะพานไตนานนาวาข้ามโอคาสงสารโลกโลกโลกคนผ่านใจเป็นบันไดาพาขึ้นสวรรค์ทองเจียวทองหากแมนของเลือดฟ้าที่พาข้ามทุกเขน นะเจ้าชูยางเป้าเป้าก้าวปัดไปว่าจะไปทางใดขอดวนใบพารันแท้แวเข้ามาทางพี่ก่อนจึงไปต่อแล้วจึงไปต่อลางเพื่อทีนะเพื่อทีหน้าจอนตื้อคำลานอยู่ถึงฟ้าบอกมูเด บุคุได้อ่เป็นว่าให้ไปให้ผู้ใดไปวังวังโบเรียวคืนหลังมาเบิงเดนอคือจังยานกาดอใบเบายางยางกายอาจจะมาโบเมนเสื้อสร้างให้ขี้ไก่เวนดอดเดนอ เอินคนมาทำบุญแท้ๆที่ไปยานอีดอย่างน้อเอินว่าเอินมาทำบุญแท้เอาอะไรยานเนาะบุญนะผู้ใดอิดบุญนันใดอิดหลายตจำได้เองบุญนันใดนเนาะเออ่างคนไทยทางคนลาอ่าถ้าคุณเอ็ดบุญหลายคุณจะได้บุญหลายนเนาะใช่ปะกันคุณเอ็ดไดุ้ณน้อยย่อมใดน้อย เป็นว่าคันเหากินขา้าวก็ต้องได้กินหลายหลายันกินน้อยหลายมันกระเพอิอ่มนี่ก็คือบุญเหาเนาะคันบุญเหาเอ็ดคันเฮาเอ็ดน้อยเฮากะบพอิ่มคันเหาเอ็ดหลายเฮาจึงอิม่มบุญเหาบุญคือกันเนาะฮากินขา้าวกินน้ำจ้องกินให้มันอิ่มมันยังอยู่ได้แต่ว่าบุญเหาเด้ เอาสังเกตบิ่งแม่ว่าบุญเฮาหลายว่าน้อยพันบุญเฮาหลายเอาจะอิม่มกันบุญเฮาหน้อยเอากระบ,บอกอิ่มอิ่มอกอิ่มใจได้มีความสุขเนี่ยเป็นมาอิ่มจากบุญเนาะเอาฟังก่อนะฟังเดอ้อฟังค่อยผู้นางเบาเอิญเอาผู้คนมาทำบุญคือดังคือเขา ว่าถอนเอาคนพาวนี้ไผ่บ่มีจังจังคางคางจังคางคางนะคางเพิ่งขาใจดีแม่นอกจากนั้นหากสี่หลอดหอดเด่นลงพื้นชูมัดเลนรกเพื่อนว่าเคยยินเรื่องเราบรเกเยาว่าอน คนขึ้นคนขึ้นาำบ่เปิ้นจะขึ่งคนดีไว้กันคนชั่วมันจะรอดตรงเวลาฟัดเข้านะเวลาฟัดเข้านั่นเข้าเปลี่ยนมันก็จกลงรุ่มเข้าดีมันก็อยู่ในอยู่ในอ,นนอันคนชั่วครประมาเมื่อคนชั่วนะคนชั่วเหมือนอันหัแกบเขาเปลี่ยน ลงลงนรกพันเข้างามๆเข้าดีๆเขาเอาไว้ในรุ่งนึ่นบอกาจมง,งเทียบเงิเป็นจังใดน้อเจ้าชู่มาทาง,งานชูครูทานวางทหารและพกค้าเม่คาดาวนาพร้อมชูหนักเงียน พุ่นเทียมจวัวดีแล้วจังไงย่างกันมาว่าวไวจาขานก้าวถามกันเดยอยู่ตามทางเยียวเดินส่วนกันท่งยีมวนอาจะไปเอาพุ้นบานทงบ้านให้คันเจ้ามาฮอดแล้ว ตัวเจ้าใจละโบพุ่นนะอ่าไดละโบพุ่นไม่เอาจะจุดมลายได้ลายละโอได้จองเนาะคันได้น้อยเลยฮิปเอ็ดอ๋อคันโบเอ็ดเอาโบยิมได้อ๋อโบเอ็ดเอาโบเอ็ดบุญเอาโบยิมบุญได้เอาอเอ็ดลายจังยิมได้คือเอากินข้าวแล้วคันเอากินน้อยกับโบยิมจะเกลือนะเนาะอ่ากินน้ำไปจังกิน,นมันยิมกินขา้าวไปจังกิน,นมันยิม บุญกันเอ็ดมันจงมันอิ่มมันหลายหลายเอาเด้อขันแม่นไผ่พ่ทันให้ให้ย่างมาย่างมาสาให้ย่างมาพีมาทำบุญน้ำกันสาจะทำทางใดเขาแลวแต่มันก็ได้หลายพอเพียงตจวาตจังอกตั้งใจทำ มันจึิงใจบุญเฮาละความขีเนียแนวแน่นหรือว่าบ่มีเงินก็ออกกำลังบ่มีว,วยเหลือแบ่งเปาไ้เหลือกันเนาะคนละไม้คนละมือเนอะจะเอาเด้อกันบ่มเอาเอาใจาใจเจ้าชีมักมักขาทางเดียว ขอาะเดียวเทเจหายแยได้ย่างเชียงสีีก็สื่นเข้ามาพอต้องรอรอท่าเข้ามาสาแม่มามานำผู้ที่เึ่นมานำผู้พเิ่นก้าอย่ารอท่าอยู่นานเออบาทหนึ่งร้อยร้ยเหรียญือเหรียญใจสั่งแมนเป่าคนจัก เอโน,น่้ายนี่คือคำคมพูดเฮาบอแก่กบอแม่เมื่อกี้เป็นเอ็ดมาเนาะแต่ว่ารุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นสมัยเฮาโบเคยฟังโบเคยได้ยินเฮาก็ได้ยินเฮาโบเคยฟังเฮาก็ได้ฟังเนาะไอเนี่ยขออน,นุโมทนาผูใ้ใดเข้ามาฟัง จงมันจะความสู้ความเจริญปรารถนาในศินยู่ในธรรมเพืเ่อว่าประชนเฮานะในโลกของเฮาจมือนี่บุญบายหลายบุญบายในสิ่งยโยนโยยีสิ่งของอความอันความสะดวกสบายเออบมมีการมีเวกบมมีการปึกจิตปึกใจ พ่มีการค้นหาธรรมะบ่มีการเผยแพร่ธรรมะเอาเวลาไปห้องเพลงเอาเวลาไปลิ้นเอาเวลาไปเอดสิ่งสิ่บ่มีประโยชน์เวลาตายมีใจจะใกล้ใจ,จบุญเนาะเออมันจะขอบุนนํำเขาเขาบ็ดบุญให้กระจมเนะเอาเอดเองเอาโรงเองเอาเอดเองจิงได้หลายเนาะ เอาล่อถ้าคนอื่นนด่ให้มันก็บอได้แรงใจถ้าคือเอาขี้รถไปนำมูเนาะคนอื่นขี่ซาซาอีนู่นน่ดอกแล้วคนขับสาพนเอาพนได้ใจมันเป็นเราขับได้ไปเนาะเอาขับเองไวเองเอาได้ใจเอาเองเห็นปะเอาคือการทาบุญการเอาเอ็ดเองลงเองเอ็ดเองเมืดทุกอย่างเอาจึงได้บุญทุกอย่างได้ทันใจกับเราเองเนาะ เออการน้วลงมึงเองเราผู้จงยานอย่างผู้จงยานอุปสรรคไวจะได้บุญบุญนั้นจะพอไปใส่ดอ,มอกมันอยู่นําเฮาบายอาจารย์บ่แม่บายอาจารย์มีใจไปยังว่าสักส่วนทําบุญกุศลเทานั้นละ่ะพันเฮาเออพอทําแล้วไปก็กรแลเจนนั่เออบ่แม่บาอาจารย์ก็ช่วยยังเงาบ่ได้เออบ่แม่บาอาจารย์มีใจพวกทางไปือเจ้าไปตลาดเออ เนี่ยเอาแล้วเปิ้นบ้องเอา,าไปเราเอาไปาเอาผู้ไปตลาดเอาละแปนนย้ำจุกตาดมันจะมันกับบดชื่อเปิบอกเปิเป้ลบ้อกทางหนึ่งเราไปหนปึ่งกับคงกันขามที่เปิ้นเบาแล้วเขาจะถึงทางพระนิพานได้ยได่ไ้เนาะขอโมทนาบุญกุศลเข้ามาฟังบทก่อนเด้กของมณีมน,นา จะอัปเดตฟังนำกันไหมขออนุโมทนาลาไปกระคบนจะเจริญจิตอยู่ในจิตจวัดของพระรงฆ์นะขออนุโมทนาผู้ที่เข้ามาฟังคลิปนี้จงมีความสู้ความจเจริญพัฒนาจิงได้ให้ได้ปัฒนานั้นจงสำเร็จทุกการเจริญุกการทุกคนเทินสาธุ